นี่
โอ้ใหญ่เลยครับผมปลาไหลตัวนี้
โอ้ ปาด โคตรปลาไหลเลย
โคตรปลาไหลนะครับ ใหญ่ก็หลอดไฟนี่อ่อนนะครับพี่น้อง
นี่ใส่ปลาขอนเนี่ย
ใส่ปลาขอน
แม่น
เอาสีขาว โอ้อันนี้ปลาหมอนานะครับบ่แม่นปลาหมอคางดำเด้อ
ผู้เฒ่าเว้ามาผู้เฒ่าเพิ่นว่า ถ้าเราขั้นเวียดอะถ้าให้มีตาน้ำเนี่ยมันสิหมานว่าท่าน
มันเหนียว
ปัดเฮาเถียงเพิ่นว่า
เอ้ย
มีป่าบ่มีป่าบ่มีป่าก็บ่ถือเขาว่าจังซี่มันแม่นผู้เฒ่าว่าดี คือดำคือลืออยู่หั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะเป็นเงาดำๆบ่
ยังดำขึ้นหรือ
นั่นบ่เดี๋ยว
ปลาดุกปลาดุกโอ้ สวยงามสวยงาม
สวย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  สีได้ไหมเว้ยนี่คือดินฮะ
โอ้ปลาหมอ
โอ้
มีไผท้ายถึก
ย คุณหมอแต่
คุณหมอ
ก็ดินแห้งแท้
เออ อินพวกปานปลาช่อนเนาะ
ง่ายเบิ่งหั่นโอ้ย
ครับสวัสดีครับผม ครับคลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงครับแล้วก็พญาแป้นนะครับผม
ครับ
ครับวันนี้นะครับ มาใส่เบ็ดคันเช่นเคยนะครับ
จะคำมับเลยมัน
วันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30นะครับผม5 โมงแลงนะครับ ก็หมายที่เรามาใส่วันนี้นะครับนี่แหละทุ่งนาสีเขียวเนี่ยนะครับผม
มาพี่น้องคือเขา
ครับสำหรับวันนี้นะครับเบ็ด60หลังนะครับเหยื่อก็เหยื่อดินนะครับเหมือนเดิมเหยื่อใส่เดือนนะฮะ ใส่เดือนดิน นี่เด้ตัวมันงาม
ไปอีก
โอ้นี่นะครับ ตัวมันใหญ่นะครับขี้เดียนน้อยนะครับ ก็จีใส่แถวทั้งทึงนี่ครับเพราะว่าจากคลิปที่แล้วนะครับผมเขาใส่
พูดใส่ทั้งใต้
ทั้งใต้เนาะ ลงไปทั้งพุ่น
แต่ทั้งเทิงเนี่ยว่าท่านใส่
ทั้งทึงยังไม่ขึ้น
วันนี้ใส่ทั้งเทิงไล่ลงไปพุ่น ไล่เริ่มเต้นไล่ลงไปพุ่นล่ะ กันเบ็ดเบิดบ่เบิดก็ยังสิว่ากันจะไม่ อาจบ่เบิดก็สิลงหนองน่ะเลิงคือเก่า
ครับคิดว่าปลายังเหลือนะครับ
เดี๋ยว
<laughs> มาซ้ำหมายเก่านะครับซ้ำหมายเก่าอีกรอบนึงนะครับผม คิดว่าปลายังมีอยู่เอาละ ก็ย่านมันจีค่ำนะครับผม ก็ไปใส่ก่อนนะครับเบ็ด ว่าจีใส่ซอยกันเนี่ยครับกับพ่อใหญ่แป้นนะครับผม
ไปสิคำไป
60หลังข้าวเดียวแล้วครับ ย่านมันค่ำก่อน
60หลังคือเก่าละเบ็ดก็ได้
ไป
ลุย
เอาเจิมหลังแรก ขอญาผู้ใหญ่ก่อน <laughs> เอาเจิมหลังแรกนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็ไว้เป็นรุ่นนะครับผม ตอนกลางคืนนะครับ ว่าย่างกลับไปนี่ ก็ยามกลับแล้วครับนี่ เพื่อถือ ครับหลังนี้ ปลาถือนะครับผม
อยู่บ่
อยู่ นี่เห็นแต่หัวนี่
โอ้ โอ้ใส่ให้น้าเป็น
ใส่ให้นะ ยามกลับถือครับ
ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นมา ไม่
ถือว่ามีปลานะครับ <laughs> ปลายังเหลือ มือแรงใส่ใหญ่เนาะ อันนี้ใส่ย้ำกังเว้นนะครับ
เอาไปก่อนชิมล้างชิมล้าง
อันนี้เจิมเบ็ดซื่อๆนะครับผม เจิมว่ามีปลาบ่
ลองมือหมดดิ
มือแรงนี่รุ่นตัวใหญ่น้ำกันนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม <laughs> บรรยากาศยาม ค่ำยามคืนนะครับ ลมมาสั่น เป็นไงเนี่ยหล่อน โอ้หลังนี่ ดึงนะครับ บ่หนาอยู่ นี่บ่ละ ตึงเปีย หลุด เบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง มีอาการนะครับ
นี่เด้ป่า
ใส่ตัวปลา ปลายังปลาไหล
มึงดีๆนะ
ตัวขาว
ปลาไหลกับงูเด้อ
ปลายัง
โอ้
ปลาไหล
ไหลหน่อยวะ
ปลาไหลนะครับผม
ผักแซ่บด้วยกันกิน ต้องตายไปแล้ว
ปลาไหลน้อย ต้องเล็ง ยังพันแข้งพันขาเถอะ บ่รอบ่กินข้าวอิ่มแล้วบ่รอเลยวะ จุกเข่าที่ใดบ่เนี่ย ตรงเลงนะครับ หลังนี้มีอาการนะครับผม ปลาอย่างเนาะปลาดุกเลย โอ้
โอ้โห
ปลาดุกนะครับ
ดุก
โอ้ใส่งาม ครับ2 แต้มครับ โอ้ติดปลานะครับ ปลาเข็งนะครับผมปลาหมอ ปลาหมอปลาหมอนะครับผม
คุณหมอ
<laughs>
ยังปลายังบอกกลับ
เปลี่ยนแย่วัยรุ่นพรุ่งนี้แต่ว่าสูงเงียบๆเนาะเบ็ดมาเมื่อนี้ ล้มหมด
ต้องเองเด็ก
โอ้บอกหอยบอกหอย
หนูติ
สุดท้ายนะครับแมงอีเต้ากินตัวนี้โอ้ย <laughs> แมงอีเต้ากินนะครับ
มันยอมแพ้เลยว่ะ
แมงอีเต้าถึกเบ็ดนะครับผู้ใดบ่เคยเห็น โอ้ น้ำเขาปิงออกจากให้น้าตัวเนี่ย สงสัยปลาออกจากนี่แหละครับผมปลาให้น้าเลยบด มิดอิ่มซิมนะครับผม โอ้
เอาปลาคอยไงก็ได้
คืนนี้ประมาณนะครับ
ปลาคอยไงก็ได้มันเป็นมากิน
ถือปลาอยู่3ตัวนะครับปลาไหลปลาหมอ ก็ปลาดุกนะครับผมคืนนี้ น้ำมันลงครับ ให้น้ากับบกคือกันนะครับ เอาไว้ไปรุ่นมื้อเช้านะครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมก็ได้เวลายามเบ็ดนะครับตอนเช้าเมื่อคืนประมาณครับตอนเช้าอาจจะหมานก็ได้ ประเดิมหลังแรกเลยครับผมเช้านี้ ไม่ยัง
มูบตัวนี้
ปลายัง
โอ้ละ
เอาขึ้นไป หลังแรกนะครับเพิ่นว่าแหกหมานตัวคันว่า
โอ้ อะไรน้อย
โอ้ยใส่น้ำให้น้ามีแต่ปลาไหลแต่แล้วนี่
โอ้
<laughs> น้ำตื้นๆอย่างเงี้ย
ขึ้นก็ได้ตัวหนึ่งทำนี่จะใส่ซ้ำนี่
ใส่ซ้ำกันตัวก็มือคืนน่ะ โอ้
ตายจ่อย เอ้า พอได้ปล่อยนั่นน่ะ
ปลาไหลหน่อยนะครับผม
จี้หมากินก็ได้ตัว
เอา มาแล้วครับผมเต็มแรก
หมาเนี่ยมันขึ้น
เบื้องหลังต่อไปนะครับผมยามต่อเลย
หมาเนี่ยมันเข้าก็ได้ เห็นบ่
เงียบการนะครับหลังนี้
เฮ้ย นี่ไหน
เลี้ยงหลังเลย
รอดไปกอดนี้
ลุ้นกันครับ
โอ้ หลุดเลย โอ้ เดี๋ยวอยู่
โอ้ ช่อนนะครับผมปลาช่อนปลาช่อนโอ้
โอ้ใส่คนละ
เต็มสองเต็มสองเช้านี้
เย็ดหลังเลยวะ
ใส่ปน
โอ้หมายังคืน
นะครับข้อน้อยนะครับช่อนน้อย
ใส่นี่แหละ ใส่นี่อีกจะน้อยนึงนี่ช่วง เขามานี่กำหัดพอดีนี่ ติดตา ติดตา <laughs> ตาบอดเลย
ช่อนน้อยนะครับ
อ่ะ มัน
เต็มสอง เช้านี้นะครับ บรรยากาศเงียบๆนะครับผม เมื่อคืนก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนล้มมาหันครับ มายามเบ็ด ปลาหอดบ่กินนะครับผม เลยมาลุ้นกันนะครับเช้านี้มีถือบ่ กับรุ่นหลังนี่นะครับผม้
โอ ปลาไหลนี่เห็นนั่นตัวแดงใจวายอยู่
นะ อะไรดิ
ไหลตัวนั้นเห็นบ่นั่นตัวแดงใจวาย
โอ้ นี่ครับเห็นจะโตนะฮะแดงๆ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่แป้นเอาขึ้นมานะครับ
นี่นะปลาไหล ตาเขาข้อมูลอีปี ฮะ ฮะ
โอ้ปลาไหลใหญ่นะครับ
ไหล ปลาไหลเลย
เกี่ยวค่ะเกี่ยวเนี่ย ปิตาที่ถอนมาละต้นเขาเนี่ย
แต่ว่าต้นเขาเขาจะมุนเลยต้น
เฮ้ย
ต้นเขาเขาขึ้นกัน
เอาต้นเขาขึ้นก่อน
มันเอาหางฟันกัน มันเหลือเนี่ย นี่
โอ้ใหญ่เลยครับผม้ปลาไหลตัวนี้
โอ ฟาด โคตรปลาไหลเลย
โคตรปลาไหลนะครับ ใหญ่ก็หลอดไฟนี่อ่อนนะครับพี่น้อง
แม่มันเนี่ย
โอ้ล่ะ ผมทายอย่างนี้เบิ้งก็คือจังน้อยนะครับจริงๆแล้วความจริงแล้วใหญ่นะครับผม โอ้นะ
กำ
กำเต็มคอนะครับผม
โอ้ย <laughs> พูดง่ายแท้
ไม่
ทำแต้มแล้ว
เทียบกับปลามูนี่เลยครับใหญ่ก็ปลาช่อนอีกเนาะ
ปวดเลยว่ะ
โอ้
ไม่น่ากลัว
อะ เลี้ยงหลังเลยเดี๋ยวนะ มายัง โอ้ยตัวหน่อย
ช่อนตัว
ตัวหน่อยตัวนี้ถือเบีย้ดตายนะครับผม
ว่าแล ว ว่าแล้ว
โอ้เลี้ยงหลังเลยมา หลังนั่งก็ถือปลาไหลข้างๆกันนะครับย่างมานี่กับปลาช่อนนะครับ
จะไปดูถูกของในน้ำแนมบ่เห็นตูนอกจากมันบอน
แม่นบ่
โอ้ยของในน้ำเนาะมีผู้ใดหูได้ว่ามีบ่มีไหม
กูตายแล้วปลาช่อนตัวนี้
ตายละ
อ่ะ มาแล้วครับผม แต้มสี่เช้านี้
ว่าวันบ่มีปลา ตำกุเหลา เกาะไง
ดึงอีกเดียวนะ เอา รุดนะครับหลังนี้เมื่อคืนนะครับถือปลาไหลตัวนึงครับบอลนี่ ยามต่อนะครับ
บางทีอันนั้นติด
ครับรุ่นหลังนี้นะครับ อยู่ไหนบ่เนี่ย โอ้ห้อยดึงตัวเนี่ย
ปลาคอไง ยิงแค่นี้มุดเลย
เออ อยู่บ่ เมื่อคืนถือปลาดุกนะครับหลังนี่
อยู่
ฮะ ไปยัง
โอ้ย
โอ้ดู
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกโอ้หมานะวะ
โอ้
หลังนี่ เมื่อคืนก็ถือนะครับ เช้านี้ก็ถืออีก ตัวปลาดุกปลาดุกหน่อยนะหน่อยก็เมื่อคืนนี่
อันนี้ นี่ใส่ปลาขอนเนี่ย
ใส่ปลาขอน
แม่น ใส่ปลาขอนนี่เนี่ยปลาขอนปลาขอนน้านี่ใส่ซ้ำนี่ ใส่ได้ก็เก็บเบิดละ โอ้ ปลายังไม่ได้
ไปยังอ่ะ
โอ้ดินแห้งแต่
โอ้โหปลาหมอนะครับผม
ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอ
มาดินแห้งอุบาทจังเนาะ อ่ะ
เอาสีขาว โอ้อันนี้ปลาหมอน้านะครับบ่แม่นปลาหมอข้างดำเด้อ ดึงสิ โอ้ตรงนี้มีอาการนะครับ ข้างๆกันเลย ยุ่มยับยุ่มยับอยู่เมื่อกี้
โอ้โหขันเปียกตัวนี้
เออ คอนะครับปลาคอเมียนบ่ อยู่
ก็ไปยังกัน แต่เบ็ดหลังไม้ด้วยสิ ปลาดุก
ปลาดุกเตะโอ้
ใส่สวย
ใส่สวย
สีสวย เนี่ยตาถือตา
เมียนนะครับเบ็ดมีตำหนินะครับปุ่มเบ็ดมันเป็นว่าตัวตามตำรา
ต้องมีตาไฟติดน้ำ มีตาเด้ตาไฟเด้
ถือสู้หลังตัวเบ็ดมีตาไม่ไผ่
ต่อไป <laughs> บ่ต้องเหลาหมู่นั่นแต่ว่ามันมีตายไฟมันเหลายากกว่ากัน
เมียน
เหลาบ่ดีก็หัก
ตามตำราเพิ่นว่านะครับผมเซียนเบ็ดเพิ่นหูดีนะครับ
ผู้เฒ่าเว้ามาผู้เฒ่าเพิ่นว่า ถ้าเราขั้นเวียดอะถ้าให้มีตาน้ำเนี่ยมันสิหมานว่าท่าน
มันเหนียว
ปัดเฮาเถียงเพิ่นว่า
เอ้ย
มีป่าบ่มีป่าบ่มีป่าก็บ่ถือเขาว่าจั่งซี้มันแม่นผู้เฒ่าว่าดี ไม่ยิ่งอ้วนน่ะ
ได้ลังนี่
อยู่
อยู่บ่บ่อยู่
ต้องให้ฝนตกลงยังเสียยังมาแก้มือ
รอฝน
คือดำคือลืออยู่หั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะเป็นเงาดำๆบ่
ยังดำคือหรือ
นั่นบ่เดี๋ยว อ๋ออยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อก็ได้ดุนเลย
แม่เกี่ยว อยู่ปะล่ะ เกี่ยวคักเกี่ยวเนี้ยนะครับ
มาตียุงอยู่บ่
บ่ เบ็ดหมูไปแล้ว
ฝนตก
อยู่ปะ มือซ้าวเบิ่ง
โอ้ เสียงดินผู้ปวด
เดี๋ยวแม่นบ่น่ะ
นี่ว่ะ
โอ้บ่อยู่เลย
ไม่ดูว่ะเปีย โอ้ เสียดาย เป็ดจังหมดเลยว่ะ โอ้ว่าแล้วว่ะ เดี๋ยวมันดิ่นลงเขายามเลย
รุดเด้โอ้รุดตัวเนี่ย รุดนะครับ
โอ้จะเสียดายแต่
ปลาหยังแนวเนี่ย
คอนเด้อพันสิ
คอใหญ่แหละติ
มันจังหมดเลย
โอ้นั่น ดึงบ่เขาต้องเบ็ดนะครับผม <laughs> แต่ทางนี้ครับ ทรงถือปลานะครับเนี่ย ข้างล่างเห็นแต่ดำๆนะครับ น่าจะเป็นปลาดุก
ที่ดินแห้งเนี่ย มันไม่รุดดิ
บ่อยู่
โอ้ปลาดุกตัวนี้ปลาดุกตัวนี้
ปลาดุกปลาดุกโอ้ สวยงามสวยงาม
สวยสวยสวย สีได้ไหมเว้ย ว้าย
ปลาดุกน้ำใสดำขี้ดี
ปิดตา
อ่ะ
ปิดตา
ต่อตาเลยดิ โอ้
เนี่ย
ทรงหมานอยู่ครับเช้านี้มื้อคืนบ่หมานนะฮะ
ว่าหลังหันก็จะเป็นปลาดุกเลยจัง
เบื้องหลังข้างๆกันนะครับ ทรงมีอาการอีกนะครับเนี่ยโอ้ดู เลี้ยงหลังเลยเลี้ยงหลังเลยเนี่ย
นั่นปลาคอปลาดุก
ปลาดุก คนหน่อยเลย
คอ ที่ดินฮะ
โอ้ปลาหมอ มีไผท้ายถึก
คุณหมอแต่
คุณหมอ
ก็ดินแห้งแท้
เออ อินพวกปานปลาช่อน
ย่างเบิ่งหั่น
โอ้สุดท้ายแล้วครับผม อันนี้ก็เงียบนะครับ ครับสรุปผลงานเช้านี้นะครับ ก็หมานก็มือขึ้นอยู่ครับผมปลาเก้าตัว ปลาไหลนะครับ
รวมมิตร
รวมมิตรนะฮะ <laughs> ปลาไหล ปลาดุกนะครับปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอน้านะครับบ่แม่นปลาหมอคางดำเด้อ
ปลาหมอตัวดำ
เออปลาหมอนาปลาหมอนา
โอ้ถือว่าหมานอยู่ดินี่
เช้านี้ก็มากันสองคนนะครับ
ตรงเลง
ตรงเลงบ่มา
ใส่บุ
ขันมาสินั่งต้นโหมดมาอยู่ทั้งรถเนี่ยแหละครับผม
ติดสาวอยู่บ่จัก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องไทบ้านอบตนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งน้ำครับผมเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับผมเจ้านี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เขามารับชมคลิปจนจบนะครับผมก็ฝากผู้ติดตามใหม่นะครับผมซอยๆกันนะครับผมใกล้จะถึง1,000 sub แล้ว
เพิ่งแน่ไปจังไดกะตีกันแน่
เออสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ครับผมใต้คลิปนะครับผม แนะนำกันได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ไปกลับบ้านครับ
เปิดน้ำมันก็ว่ารถดีๆหน่อย